ด้วยความพยายามของรัฐบาลของท่านนายกประยุทธ์จันทร์โอชา ที่บอกว่าเราจะไม่ทอดทิ้งใครไว้ข้างหลัง วันนี้นะคะกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ได้นำเรื่องราวที่มาเชิดชูเกียรติ และการให้โอกาส และการมีศักดิ์ศรี การอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขของอีกหนึ่งท่านที่อยากให้ได้รู้จักในวันนี้ค่ะ
เหมือนโลกมันหยุดเลยค่ะเราเดินไม่ได้เราจะไปเรียนยังไงเราจะทำงานยังไงอย่างเงี้ยค่ะพ่อแม่จ๋ามา support ทางด้านจิตใจจ๋าทันเวลาช่วงนั้นอย่างน้อยก็ยังมีคนให้กำลังใจเราเราควรจะสู้เพื่อเขา รู้สึกว่าตัวเองโชคดีที่ตัดสินใจออกมาณตอนนั้นมันทำให้จ๋ารู้สึกว่าจ๋าต้องลองถ้าจ๋าไม่ลองจ๋าก็จะอยู่ที่จุดเดิมอะค่ะ สวัสดีค่ะปัทมวรรณกาลเลขนะคะ ชื่อเล่นชื่อจ๋าค่ะตอนนี้งานประจำที่ทำนะคะก็จะเป็นโอเปอเรเตอร์ค่ะคอยรับโทรศัพท์ทำงานเอกสารค่ะคอยให้บริการข้อมูลสำหรับผู้ที่มาติดต่อค่ะ พระจอมเกล้าธนบุรีสวัสดีค่ะปัทมวรรณรับสายค่ะ ไม่ทราบว่าจะติดต่อหน่วยงานไหนคะ รบกวนถือสายเราสักครู่ค่ะ ปัญหาและอุปสรรคนะคะก็จะมีบางอย่างเช่นผู้มาติดต่อเรามาให้เราประสานงานบางทีเราไม่สามารถทำได้เพราะว่าบางทีแบบข้อจำกัดเรานั่งวีลแชร์อย่างนี้ค่ะเราก็จะให้บริการข้อมูลแทนนะคะรู้สึกว่าตัวเองโชคดีมากค่ะที่ได้โอกาสได้เข้ามาทำงานนะคะ ตอนนั้นประสบอุบัติเหตุรถไฟชนรถยนต์ค่ะทำให้ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ช่วงนั้นก็รู้สึกว่าตัวเองแย่มากเราไม่คิดว่าจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นกับเราเหมือนโลกมันหยุดเลยค่ะแล้วเราจะทำยังไงต่อไปเราเดินไม่ได้เราจะไปเรียนยังไงเราจะทำงานยังไงอย่างเงี้ยค่ะแต่โชคดีอย่างหนึ่งคือพ่อแม่จ๋ามา support ทางด้านจิตใจจ๋าทันเวลาช่วงนั้นมันก็เลยทำให้จ๋ารู้สึกว่าอย่างน้อยก็ยังมีคนให้กำลังใจเราเราควรจะสู้เพื่อเขาจ๋ารู้สึกว่ามันถึงจุดหนึ่งแล้วค่ะว่าจ๋าควรจะมีอนาคตเป็นของตัวเอง ไปทำกายภาพที่ศูนย์สิรินธรค่ะแล้วศูนย์สิรินธรก็แนะนำให้จ๋ามารู้จักกับโครงการฝึกงานฝึกอบรมสำหรับคนพิการที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีค่ะ ทำให้จ๋ารู้สึกว่าตัดสินใจว่าจ๋าต้องออกมา มันเป็นก้าวแรกที่จ๋าออกมาใช้ชีวิตเองเลยจริงๆจังๆโดยที่พ่อกับแม่จ๋าก็รู้สึกว่า จ๋าจะมาอยู่ยังไงจะเป็นผู้หญิงจะเดินไม่ได้จะใช้ชีวิตยังไงจะมาอยู่คนกรุงเทพคนเดียวได้ยังไงแต่จ๋ารู้สึกว่าจ๋าต้องลองถ้าจ๋าไม่ลองจ๋าก็จะอยู่ที่จุดเดิมอะค่ะ
คือจ๋าก็ทำงานตามที่รับมอบหมายนะครับ งานที่ แต่ละคนทำของที่นี่ก็จะมีมาตรฐานของตำแหน่งงานอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนที่จ๋ารับผิดชอบเนี่ยที่ในส่วนที่เป็นออเปอเรเตอร์นะครับก็ทำงานได้ดีนะครับ ก็คือเทียบเท่ากับบุคคลทั่วไป เมื่อมหาลัยมีโอกาสมีช่องทางที่จะช่วยเหลือนะครับ ก็เราก็ให้โอกาสนี้เต็มที่กับน้องนะครับ
ท่านบอกว่าท่านรู้สึกภูมิใจค่ะก็ไม่ถึงว่าหมดห่วงเลยค่ะแต่ท่านก็รู้สึกว่าจ๋าสามารถทำงานได้มีความสุขสามารถหาเงินเลี้ยงตัวเองได้ในวันที่พ่อแม่ไม่อยู่ได้อย่างเงี้ยค่ะความภาคภูมิใจของจ๋านะคะจ๋ารู้สึกว่าตัวเองต้นทุนน้อยกว่าคนอื่นเพราะว่าตัวเองมีความพิการเยอะกว่าคนอื่นค่ะคือขาสองข้างไม่มีแรงแขนข้างหนึ่งก็ไม่มีแรงแต่จ๋าสามารถทำออกมาทำงานได้ใช้ชีวิตเองได้จ๋ารู้สึกภูมิใจในตัวเองตรงนี้ค่ะ ค่ะคือตอนนั้นตอนที่หมอแนะนำให้จ๋าทำบัตรคนพิการจ๋าก็รู้สึกตกใจคือตอนนั้นจ๋าประสบอุบัติเหตุได้แค่1อาทิตย์แล้วทำไมคือจ๋าจะต้องมีบัตรคนพิการเลยเหรอจ๋าจะไม่มีโอกาสหายเลยเหรอจ๋าจะไม่มีโอกาสเป็นคนปกติเลยเหรออย่างเงี้ยค่ะแต่พอหมออธิบายว่าจะมีแนวโน้มที่จะต้องรักษาต่อไปถ้าจ๋าไม่ทำบัตรคนพิการจ๋าจะต้องจ่ายค่าผ่าตัดเองพอทำเสร็จเรารู้สึกว่าโชคดีค่ะที่ตัวเองได้ทำเพราะว่าสิทธิ์ตรงนี้ค่ะมันเราใช้ได้เยอะมากเลยค่ะเพราะว่าถ้าเกิดเราจ่ายเงินเองอ่ะมันจ่ายเยอะมากเลยค่ะสิทธิ์ของบัตรคนพิการนะคะไปหาหมอรักษาทุกที่ไปศูนย์กายภาพ ไป รับการผ่าตัดจะไม่ได้เสียเงินสักบาทเลยค่ะ
สนับสนุนการผลิตโดย กองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
บริษัทคิตตี้และประเทศไทยจำกัด ผู้จัดจำหน่ายอาหารสุนัขปันปันแม็กครบถ้วนโภชนาการ ทุกเม็ดคือความอร่อย อาหารแมวแม็กแคทฟู้ดอาหารแมวสูตรความเค็มต่ำ บำรุงสุขภาพขนและผิวหนัง ผลิตจากโรงงานมาตรฐาน ISO คิดถึงแมว คิดถึงคิตตี้เลิฟ